One, two, three, four.
โหดสัสฉบับรัสเซีย มหาวิหารเซนต์บาซิล ความงดงามที่แลกด้วยนัยตาของสถาปนิกผู้สร้างสรรค์ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 นั้น แผ่นดินรัสเซียเดิมที ถูกลูกหลานของเจงกิสข่าน เข้าโจมตีและบดขยี้ทำลาย และยึดครองแผ่นดินรัสเซียมานานเป็นนับร้อยร้อยปี อิทธิพลของชาวมองโกลนั้น เคยรุ่งเรืองอำนาจเหนือแผ่นดินมอสโก จนกระทั่ง ถึงช่วงปีคริสต์ศักราช 1552 ในรัชสมัยของพระเจ้าซาร์อีวานที่4แห่งรัสเซีย ซึ่งมีสมญานามที่ถูกยกย่อง และกล่าวขานเป็นผู้เหี้ยมโหด ซาร์อีวานที่4ผู้นี้ สามารถรบชนะเหนือพวกมองโกลในแคว้นคาซัคได้เป็นผลสำเร็จ และได้เปลี่ยนสถานะของรัสเซียให้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรกว่าเดิม ในการเป็นมหาอำนาจแห่งใหม่ ภายใต้การนำของพระองค์ ผลสำเร็จจากชัยชนะของซาร์อีวานนั้น จึงมีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะสร้างอนุสรณ์สถานประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของตนเอง และชัยชนะเหนือพวกมองโกล ให้ปรากฏไว้บนแผ่นดินของรัสเซีย จึงดำริให้สถาปนิกชาวรัสเซียนามว่า ปอสนิก ยาคอฟเลสนั้น ได้สร้างอนุสรณ์สถานขึ้นมาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่ประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของตนเอง มหาวิหารเซนต์บาซิล จึงถูกรังสรรค์ขึ้นในปีคริสตศักราช 1555 เพื่อเฉลิมฉลองในชัยชนะครั้งสำคัญของรัสเซีย ที่มีเหนือพวกชนเถื่อนมองโกล และชัยชนะในครั้งนั้น ยังทำให้รัสเซีย สามารถรวมชาติได้เป็นปึกแผ่นอีกด้วย มหาวิหารเซนต์บาซิล ถูกรังสรรค์โดยปอสนิก ยาคอบเลสนั้น ได้สร้างมหาวิหารที่สวยงามตระการตา เหนือกว่ามหาวิหารใดๆที่ปรากฏในโลกณขณะนั้น ทั้งรูปร่าง และสีสันงดงามราวกับออกมาจากโลกของเทพนิยายก็มิปาน ให้ปรากฏเด่นชัดต่อสายพระเนตรของพระเจ้าซาร์อีวาน ทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของพระเจ้าซาร์อีวานยิ่งนัก เพื่อเป็นการตอบแทน ในสถาปนิกผู้รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ พระเจ้าซาร์อีวานที่4จึงให้รางวัลชนิดที่ว่า ปอสนิกยาคอบเลสนั้น เองก็คงไม่คาดฝันว่า รางวัลที่ตนได้รับนั้น ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าความตายเสียอีก โดยมีเรื่องเล่าว่า พระเจ้าซาร์อีวานที่4นั้น ทรงถูกใจในความงดงามของมหาวิหารแห่งนี้เป็นอย่างมาก ถึงขั้นให้รางวัลแก่ปอสนิกยาคอเลส โดยการควักลูกนัยน์ตาทั้งสองข้างนั้นทิ้งเสีย เพื่อไม่ให้สถาปนิกผู้นี้ ไปรังสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ และสวยงามเหนือกว่ามหาวิหารแห่งนี้ได้อีก เพราะนั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าซาร์อีวานที่4ผู้นี้นี่เอง ช่างโหดสัสรัสเซียของแท้